เชิญครับเชิญครับกระชับหน่อยนะครับ ดึกแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องลงคะแนนกัน
โลเทสโลเทส
ต่อจากนั้นเป็นท่าน วัลลภ ตังคณานุรักษ์นะฮะเตรียมกระชับเหมือนกันนะครับและสุดท้ายก็จะเป็นท่านจิรายุห่วงทรัพย์
ครับ
เชิญท่านมงคลกิตเลยครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับท่านประธานครับ ผมมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ครับสสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลย์ในฐานะสมาชิกรัฐสภาก็ขอกราบขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสผมพูดในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอจะเปิดประเด็นกรณีความเหมาะสม ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคุณธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของทั้งสองฝ่าย ทั้งสองท่านก็มีคุณสมบัติครบถ้วนนะฮะตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบทั้งสองท่านด้วยกัน แต่ท่านหนึ่ง มีประสบการณ์ในการบริหารราชการแผ่นดิน อีกท่านหนึ่งมีประสบการณ์ในการบริหารธุรกิจเอกชนขนาดใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วในช่วง ในช่วงห้าปีที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็ได้เข้ามาบริหารประเทศจนถึงวันนี้ก็ตกประมาณห้าปีกับหนึ่งเดือน ถ้าดูตัวเลขในการความสามารถในการบริหารบ้านเมืองเชิงเศรษฐกิจนะครับ เป็นตัวเลขของสำนักบริหารหนี้สาธารณะ ตั้งแต่ วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองห้าห้าเจ็ดถึงวันที่ห้ามิถุนายนสองห้าหกสอง หนี้สาธารณะก่อน ที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งคือ ห้าจุดห้าสาม ล้านล้านบาทด้วยกัน มีหนี้สินอยู่ประมาณ สี่สิบสอง จุดห้าหนึ่ง ต่อ จี ดี พี หลังจากณปัจจุบันยังยังดำรงตำแหน่งอยู่นะครับจนถึงวันนี้มีหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นเป็น หกจุดเก้าหก ล้านล้านบาท หนี้สินต่อ จี ดี พี ประมาณ สี่สิบสองจุดศูนย์เจ็ด เปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี จะสังเกตว่ามีหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่สองเจ็ด ล้านล้านบาทในระยะเวลาห้าปีกับหนึ่งเดือน ผมพยายามจะไม่พาดพิงเพื่อไม่ให้เกิดการประท้วงนะครับ ว่าก่อนหน้านั้นเป็นรัฐบาลหนึ่งนะฮะ เข้ามาดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ประมาณหนึ่งสิงหาคมสองห้าห้าสี่ถึงยี่สิบสองพฤษภาคมสองห้าห้าเจ็ดตอนนั้นหนี้สาธารณะเรามี สี่จุดสองเจ็ดแปด ล้านล้านบาทด้วยกัน มีหนี้อยู่ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี หลังจากยึดอำนาจณวันที่ยี่สิบสองมีหนี้สาธารณะอยู่ที่ ห้าจุดห้าสาม ล้านล้านบาทมีหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี สี่สิบสองจ จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะสังเกตว่าในช่วงรัฐบาลหนึ่งก่อนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะมาบริหารราชการแผ่นดิน มีหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองห้าสี่ ล้านล้านบาท นั่นหมายความว่าถ้าเปรียบเทียบ สอง ปี สิบ เดือน หนึ่งจุดสองห้า ล้านล้านกับ ห้า ปีกับหนึ่ง หนึ่งเดือนเนี่ย หนึ่งจุดสี่สองเจ็ด ล้านล้าน ถ้าเปรียบเทียบความสามารถในการบริหารราชการแผ่นดินแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีความสามารถเหนือกว่า หกสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันของรัฐบาลชุดที่แล้วที่เป็นตัวเลขทางเศรษฐกิจ ถ้ามาดูตัวเลข ทางด้านหนี้การบริหารหนี้ต่อ จี ดี พี จะสังเกตว่ารัฐบาลหนึ่ง มีหนี้เพิ่มขึ้นอยู่ประมาณ สี่จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน หนี้เพิ่มแปลว่าบริหารแย่ลงนะครับแต่ส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีหนี้ลดลงอยู่ราวๆ ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าความความสามารถในการบริหารราชการแผ่นดินที่ทำให้ประเทศดีขึ้นเนี่ย นั่นหมายความว่า บริหารดีขึ้นเพราะว่าหนี้เนี่ยลดลงแต่อีกรัฐบาลหนึ่งหนี้เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ กว่า นั่นก็เป็นบทพิสูจน์เบื้องต้นในช่วงห้าปี กับหนึ่งเดือนว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมีความสามารถในการบริหารราชการแผ่นดินเหนือกว่ารัฐบาลหนึ่งนะครับอยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับถ้ามาเปรียบเทียบทุนสำรองระหว่างประเทศณวันที่รัฐบาลหนึ่งเข้ามาและรัฐบาลหนึ่งออกไป มีหนี้ มีกองทุนมีทุนสำรองระหว่างประเทศน้อยลง อยู่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทด้วยกันแปลว่าติดลบนะฮะติดลบ แต่ในช่วงที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมาบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยห้าปีหนึ่งเดือน ตอนนี้ทุนสำรองระหว่างประเทศณวันนี้ มีเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองสอง ล้านล้านบาทด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้ว สภาพเศรษฐกิจภายในประเทศและต่างประเทศ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีผลงานจับต้องได้เป็นตัวเลข แต่อีกฝ่ายหนึ่ง มีความสามารถในการบริหารธุรกิจ จากหมื่นล้านสองหมื่นล้านจนเป็นเกือบแสนล้าน ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสามารถเช่นเฉกเช่นเดียวกันแต่ฝ่ายหนึ่งยังไม่เคยบริหารราชการแผ่นดินแต่ฝ่ายหนึ่งเคยบริหารแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเปรียบเทียบอีกส่วนหนึ่ง คือเปรียบเทียบในสถานการณ์ในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ที่ทำให้ประเทศไทย ดีขึ้นในส่วนกรณีสถานการณ์การค้ามนุษย์ ก็ทราบอยู่แล้วว่าหลังปฏิวัติเนี่ยปีห้าเจ็ด ห้าแปด สถานการณ์การค้ามนุษย์เราอยู่ที่ tier สามแปลว่าแย่มากแต่ณปัจจุบันปี ห้าเก้าเนี่ยปรับปรุงตัวมาอยู่ที่ tier สองเฝ้าระวัง แล้วก็ณปัจจุบันประเทศไทยอยู่ในระดับ tier สองก็ถือว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารราชการแผ่นดินเกี่ยวกับเรื่องการค้ามนุษย์ดีขึ้นเป็นลำดับ รวมทั้งมาตรฐานการบินพลเรือน ไอ เค โอ เดิมทีเราติดธงแดงแต่ตอนนี้เราปลดธงแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูเรื่องสถานการณ์การคอร์รัปชัน สถานการณ์การคอร์รัปชันผมจะเปรียบเทียบ รัฐบาลก่อนรัฐบาลประยุทธ์ ผมไม่ทราบว่ารัฐบาลไหนนะครับจะได้ไม่ต้องมีคนมาประท้วงนะครับ รัฐบาลหนึ่ง มีการทุจริตโครงการรับจำนำข้าว มีความเสียหายต่อชาติบ้านเมืองค่อนข้างเยอะแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับ ไม่ต้องการพาดพิง หนีคดี มีถูกจำคุกอยู่ที่เรือนจำคดีสุดท้ายเนี่ยเจ็ดสิบสองปีด้วยกัน นะครับเป็นนายคนหนึ่งนะฮะเป็นหมอนะครับเพราะฉะนั้นแล้วยังมีอีกหลายคดีอยู่ที่ปปช อีกคดีหนึ่งนะครับ เป็นคดี ก่อทุจริตก่อสร้างสนามฟุตซอลตอนนี้ แจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็มีสำนวนคดีอยู่ที่ปปชอยู่ประมาณร้อยกว่าสำนวนเกี่ยวกับเรื่องการแปรยติงบประมาณผิดประเภท นะครับ อีกกรณีหนึ่ง กรณีการทุจริตแต่งตั้งโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีปัจจุบันเป็นสวอยู่ในรัฐสภาแห่งนี้ เพราะฉะนั้น ก็ผิดนะครับก็ผิด แล้วก็เรื่องการศึกษาอีกส่วนหนึ่ง การทุจริตคอร์รัปชันเกิดมาจากอะไรฮะเริ่มต้นตั้งแต่เด็กนักเรียนก็คือแป๊ะเจี๊ยะ นะครับ มาจากเงื่อนไขเจ็ดข้อ ตั้งแต่ปีห้าสี่ต่อห้าห้าในรัฐบาลชุดก่อนที่เปิดช่องว่างเงื่อนไขข้อที่เจ็ดที่ทำให้เกิดการเรียกรับแปะเจี๊ยะเป็นช่องว่าง แต่ผมเองเป็นคนเสนอต่อคณะกรรมการปปชเมื่อประมาณปีหกสิบช่วงปลายปีและเสนอต่อรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจนมีมติคณะรัฐมนตรี ส่งต่อไปยังกระทรวงศึกษาธิการณปัจจุบันเงื่อนไขเจ็ดข้อตัดไปแล้วสามข้อทำให้ไม่สามารถฝากเด็กได้ภายในปีหกสิบสองก็ถือว่าเป็นผลงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเช่นเดียวกันตั้งแต่เด็กนะครับ ในส่วนของการบริหารราชการแผ่นดินทุกรัฐบาลมีการคอร์รัปชันไหมมีเพียงแต่ว่าเราควบคุมได้ไหมนะครับควบคุมได้ไหม ในส่วนของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาห้าปีที่ผ่านมามีการทุจริตคอร์รัปชันไหมมี แต่ห้ามปรามได้ในหลากหลายเรื่องด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการทุจริต การจัดซื้อรถไฟฟ้า Airport Link เจ็ดขบวน สี่พันสี่ร้อย ล้าน เดิมทีเนี่ยเซ็นสัญญาแล้วนะฮะเซ็นสัญญาแล้วแต่ผมร้องเรียน จนยกเลิกสัญญานะปัจจุบันเนี่ยพักโครงการดังกล่าวในการจัดซื้อรถไฟฟ้าเจ็ดขบวนที่เปรียบเทียบกับราคาที่มาเลเซียแสดงว่าความเสียหายยังไม่เกิดขึ้นแปลว่าพลเอกประยุทธ์อาจจะมองไม่เห็นแต่ผมไปท้วงติงให้ทราบท่านก็ยกเลิกก็ถือเป็นคนเอ่อถือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งว่าที่มีคนทัดทานคัดค้านท่านก็ฟัง อีกกรณีหนึ่งคือกรณีการทุจริตโครงการจัดซื้อรถเมล์ เอ็น จี วี สี่ร้อยแปดสิบเก้า คันด้วยกัน ก็ยกเลิกเหมือนกันนะฮะยกเลิกเหมือนกันนะครับยกเลิกเหมือนกัน อีกส่วนหนึ่งก็คือโครงการทุจริต โครงการ Safe Zone School ของกระทรวงศึกษาธิการวงเงินเดิมทีเป็นงบประมาณตั้งแต่สมัยรัฐบาลก่อน ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านห้าแสน ลดลงเหลือในการจัดซื้อจัดจ้างจริงอยู่ที่ สี่ร้อยห้า ล้านบาทณปัจจุบัน มีการทุจริตคอร์รัปชันสุดท้าย มีการยกเลิกสัญญาไปทั้งหมด สิบเอ็ด สัญญาจาก สิบสอง สัญญาด้วยกัน เนื่องจากผมลงพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ สอง รอบด้วยกัน เรายกเลิกณปัจจุบันคณะกรรมการปปช.ตั้งอนุไต่สวนมีผู้ถูกกล่าวหาเป็นทั้ง ข้าราชการประจำ แล้วก็อดีตทหารยศตั้งแต่พันตรีพันโทจนถึงพลตรีนะฮะพลตรีนะครับ อยู่ระหว่าง การไต่สวนของคณะกรรมการปปช.นั่นหมายความว่า รู้ว่ามีการทุจริตแต่ยกเลิกนะฮะยกเลิกแปลว่า มีโครงการไหนไม่ดีถ้ามีคนทัดทานคัดค้านท่านฟังนะฮะท่านไม่ฝืน ไม่ว่าจะเป็นโครงการการทุจริต ตำบลละห้าล้านนะฮะโครงการไทยนิยมยั่งยืนหรือโครงการประชารัฐมีไหมทุจริตมีแต่เป็นส่วนน้อยอยู่ราวๆประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เราได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ หลายจังหวัดด้วยกันแล้วก็ทัดทานคัดค้านไปที่กระทรวงมหาดไทยกระทรวงมหาดไทยก็แก้ไขปรับปรุงเพิ่มเติมแม้จะไม่ครอบคลุมแต่ก็ทำได้ดีขึ้นนะครับ ในสถานการณ์ เกี่ยวกับเรื่องความโปร่งใสนานาชาติถ้าเปรียบเทียบกับรัฐบาลเก่ากับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ นะครับ ในช่วงนั้นรัฐบาลเก่าอาจจะดูดีไหมถ้าเปรียบเทียบเป็นตัวเลขแล้วรัฐบาลพลเอกประยุทธ์มีค่าความโปร่งใสดีกว่า แต่ดีกว่านิดเดียวดีกว่านิดเดียวก็ถือว่าดีกว่านะฮะถือว่าดีกว่า ถือว่าดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ความสามารถในการบริหารราชการแผ่นดินไม่ใช่เฉพาะพลเอกประยุทธ์เนี่ยบริหารในช่วงห้าปีกับหนึ่งเดือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารับราชการแต่อายุสิบหกจนถึงอายุหกสิบเกษียณราชการนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยังไม่มีกรณีการทุจริตคอร์รัปชันที่ศาล ประทับรับฟ้องหรือปปชแจ้งข้อกล่าวหาหรือไต่สวนมูลฟ้อง เพราะฉะนั้นแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีคดีนะครับ มุมของผมนะครับ
ครับสรุปได้แล้วครับ
สรุปช่วงสุดท้าย
สรุปนะครับ
ผมไม่รู้จะเลือกใครเลยนะครับระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่เป็นรุ่นพี่วิศวะผมที่ธรรมศาสตร์เพิ่นผมก็จบธรรมศาสตร์ด้วยกัน ตอนนี้ผมรู้สึกรักพี่เสียดายน้อง รักน้องเสียดายพี่ คนรุ่นเก่าดีไหมดี มีไม่ดีไหมมีคนรุ่นใหม่ไวไปไหมเอาไว ถ้าไวเกินไปดีไหมก็อาจจะไม่ดีเพราะฉะนั้นในเก่ามีดีในใหม่ก็มีดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นรักพี่เสียดายน้องรักน้องเสียดายพี่ถ้าผม เป็นคนตัดสินใจแทนสมาชิกรัฐสภาทั้งหมดผมจะเลือกทั้งสองคนเป็นนายกรัฐมนตรีพร้อมกันแล้วแบ่งกันคนละสองเอ่อคนละสองปี นี่คือความเอ่อความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวเพราะฉะนั้นแล้วโดยภาพรวมแล้วผมดีใจนะฮะที่มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีถึงสองคนด้วยกัน ผมมองแววตาทั้งสองคนแล้ว ผมสัมผัสพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาประมาณสิบกว่าปี
สรุปได้แล้ว
สัมผัส
ตัดสินใจได้
นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมาประมาณสักสองสามปีด้วยกัน ผมมองว่าณปัจจุบันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังมี ความเหมาะสมมากกว่าคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจณระยะเวลานี้ แต่ในอนาคตเบื้องหน้าห้าปีหรือสิบปี ผมคิดว่าคุณธนาธรน่าจะมีความพร้อมมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นณเวลานี้ ผมยังให้ความไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีรอบที่สอง ตามความรู้สึกของผม เพราะฉะนั้น ผมก็ใกล้จะเป็นคนสุดท้ายของการอภิปราย นายกรัฐมนตรีในรัฐสภาแห่งนี้ ผมก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆร่วมกันตัดสินใจ แล้วก็ไม่อยากให้แบ่งแยกหรือแตกแยกอะไรกันเพราะผมคิดว่าทั้งสองคนมีคุณสมบัติครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดทั้งสองคนเป็นคนดีทั้งคู่ เป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็เป็นคนที่จงรักภักดีผมมองแววตาแล้วเพราะฉะนั้นประเทศไทยมีบุญแล้วที่มีสองคนเป็นแคนดิเดตขอให้พี่น้องทุกคนตัดสินใจเลือกในอนาคตนะครับ
ท่าน ท่านสรุปได้แล้วเกินเวลาไปสามนาทีแล้วนะครับ
ขอบคุณครับท่านประธานรัฐสภาครับขอบคุณครับ
ครับ สรุปแล้วท่านตัดสินใจแล้วนะครับพวกเราทราบโอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ๆขอบคุณครับ
ครับเชิญท่านวัลลภ ตังคณานุรักษ์